ใช้เป็นกบยางครับผม ตรงนี้ก็อาจจะย้อนแสงหน่อยนึงครับ คือจริงๆ เห็นมันขึ้นขยับหลายตัวเลยครับ แต่ตัวกัดไม่น่าจะเป็นตัวนี้ <laughs> พลาดเลยครับ อุ้ย กล้องย้อนแสงนะครับ ตัวนี้ใช้เป็นกบยางครับผม ไหมสว่างลอยๆอย่างเงี้ย พวกหญ้าเน่าๆนะครับ ขึ้นจิบน้ำอีกครับ ตัวนี้ใช้เป็นกบยาง S1 นะครับผมนี่ครับ เดี๋ยวจากค่าย โคลชานะครับของ บายนานัทนะครับผม ใบสปินนี่ครับผมดัดมาเป็นพิเศษนะครับ เสียงตีน้ำป๊บป๊บ ก็เราป่าได้ดีอีกระดับหนึ่งครับผม โอเคครับกบยาง S1 อีกหนึ่งทางเลือกนะครับผมให้ลอง ให้ลองเลือกใช้ดูนะครับผม โอเคครับ ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับผม เรียบร้อยดีครับ